สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์ของกลุ่มคริปโตเคอเรนซีอีกแล้วนะครับ ตัวของ Binance Launchpool ตัวใหม่โปรเจกต์ที่ 43 นะครับ เหรียญของ XAI XAI <laughs> ชื่อแปลกๆนะ XAI นะครับ คือจะเป็นโปรเจกต์ที่ 43 ในการที่จะให้ทุกคนไป staking เพื่อรับผลตอบแทนเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเหรียญของตัว XAI เนี่ยหรือเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เรียกว่าเซียไหมหรืออะไรไม่แน่ใจนะเหรียญนี้คือสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญของอะไรปะดูด้วยกันฮะโอเค ทุกคนนี้เป็นตัวของข้อมูลที่พอจะหาได้วันนี้นะครับ คือผมบอกก่อนว่าผมมาอัดคลิปประมาณวันที่ 3 นะครับ แต่ว่าเหรียญตัวนี้จะเริ่ม staking ทุกวันตั้งแต่วันที่5ตั้งแต่วันที่ 5 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลบางส่วนมันเลยอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะครับ ผมพยายามหาที่ผมเจอก่อนละกันนะครับอ่ะมาดูแล้วกันตัวของเหรียญ XAI บน Binance Launchpool ตัวใหม่นะครับฟาร์มโดยใช้ BNB นะครับ FDUSD แล้วก็ TUSD คือเป็นเหรียญเดิมที่เราคุ้นเคยนี่แหละนะครับเป็นเหรียญเดิมๆนี่แหละนะฮะเป็นโปรเจกต์ที่ 43 นะเขาบอกว่าตัวเหรียญของ XAI ตัวเนี้ยหรือเซียอะไรเนี่ยเป็นบล็อกเชนสำหรับเล่นเกม เป็นเรื่องเกมเหมือนกันนะครับที่สร้างขึ้นบนArbitrum เหรอเป็น layer 3 ตัวแรกคาดว่าจะพร้อมใช้งานภายใน 24 ชั่วโมงก่อน launchpool เริ่มต้นก็คืออาจจะแบบเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> แต่ผมมีเว็บให้ดูนะ ผมพาไปดูเว็บด้วยนะครับ ก็คือคนที่สามารถรับเหรียญได้เนี่ย จะมีด้วยกัน3เหรียญ BNB นะครับ FDUSD แล้วก็ TUSD เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะให้ฟาร์มแค่ 4 วันนะทุกคน มีเวลาแค่ 4 วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 เดือน 1 นะฮะ ปี 2024 ปีนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ เริ่มวันที่เที่ยงคืนนะ แล้วก็ตัวนี้เองนะครับ เราจะสามารถเริ่มมีการเทรดคู่เหรียญนะครับ วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 เดือน 1 นะฮะ โดยจะเปิดให้คู่กับเซียคู่กับ XAI <laughs> ผมอ่านว่าเซียได้ไหมผมอ่านว่าเซียไปได้ไหม XAI เซียไหมจับคู่กับ BTC นะครับ แล้วก็จับคู่กับ USDT จับคู่ BNB FDUSD TUSD แล้วก็เหรียญ TRY หรือ TRY นะครับ คือเป็นเหรียญแบบเป็นเหรียญ main นี่แหละ สมมติว่าเป็นเหรียญ main นะครับ อ่ะ มาดูแล้วกันนะครับว่าตัวเหรียญมียังไงบ้างนะครับ ตัวของเหรียญ XAI ตัวนี้หรือเซียเนี่ย อุปทานทั้งหมดนะครับอุปทานสูงสุดเนี่ย ตัวของอุปทานสูงสุดนะครับ หรือว่าจำนวนเหรียญทั้งหมดในระบบของเขาเนี่ย จะมีอยู่ที่ 2,500 ล้านเหรียญนะฮะ ซึ่งตอนนี้เองเขามีการเรียกว่าเอามาแจกทุกคนเนี่ย เอามาแจกแค่ 3%นะครับ คือแจกอยู่ที่ 75 ล้านเหรียญนะครับ หรือประมาณสัก 3%ของเหรียญทั้งหมดนะฮะ แล้วก็การเริ่มต้นของเรียกว่า chain ละกันนะ เริ่มต้นที่ 277 ล้านเหรียญโดยประมาณนะครับ ตัวของ XAI Token หรือ Sia Token เนี่ย จะมีการส่งเรียกว่า hard cap ละกันนะครับ คือเป็นรายชั่วโมงนะครับ คือ BNB เนี่ยเขาจะมีการจ่ายประมาณสัก 62,500 เหรียญนะครับ แล้วก็กลุ่มอื่นๆ พวกกลุ่ม Stable Coin จะแจกอยู่ที่ 1,800 เหรียญนะครับ แต่อย่างที่บอกทุกคนไม่ต้องตกใจนะฮะ เพราะผมบอกเลยว่าสุดท้ายเนี่ยผลตอบแทนมันใกล้เคียงกันนะ คือบางคนมองว่าเอ้ย BNB ดูได้เยอะจังอะไรเงี้ย แต่เอาจริงผมลอง staking มาแล้ว ผมรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันน้อยมาก แทบไม่ต่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีเหรียญอะไรก็ staking รับมันนั้นไปแล้วกันนะครับ ไม่น่ามีผลอะไรมากนะครับ ระยะเวลาในการ farming อันนี้เองนะครับ วันที่ 5 นะครับ ถึงวันที่ 8 ตอนเที่ยงคืนนะ ก็แค่อยู่แค่ 4 วันทุกคนนะครับ เกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขามีเว็บไซต์ของเว็บให้ดูนะครับ มีตรง white paper ให้อ่านนะครับ มีตัวของ Discord มีตัวของ X ให้นั่งดู มีตัวของสื่อนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเว็บไซต์ด้วยแล้วกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับป่ะ อันนี้นะครับเป็นตัวของ หน้าตาเว็บไซต์ของเขานะครับตัวของ Blockchain Gaming นะครับ ตัวของArbitrum เลยเนี่ย <laughs> เหรียญตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวแบบ ผมเข้าใจว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะพัฒนาเนี่ยมีระบบนะครับ มีการแบบดาวน์โหลด for Windows for Mac หรือว่า for Ubuntu คืออะไรไม่แน่ใจว่าไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเขาบอกเทคโนโลยีเป็น layer 1บน Ethereum นะครับ เป็น layer ที่พัฒนาอยู่บน Ethereum นะ ก็คือธรรมดาแหละ ส่วนมากพวกเกมเขาพัฒนาบน Ethereum เยอะนะฮะ แล้วก็นี้จะเป็นตัวของข้อมูลที่เขามีแบบน่าจะเป็นโปรเจกต์นะ ผมจะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เขาแบบมีการทำไปบ้างแล้วนะ มีสักประมาณ5โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของเนี่ยครับ มีตัวของVanguard Lead เหรอ ไม่แน่ใจน่าจะเป็น Artwork ปะ อาจจะเป็น Artwork พวก NFT ละมั้งนะฮะ แล้วก็จะมี community พวกอย่าง Twitter Discord Telegram อะไรให้เราเข้าไปนะครับ ผมมองว่าก็อันนี้ผมมองแบบก็ไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ผมเข้าใจว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งในการพัฒนาเกม บน chain ของเขาแล้วกันบน chain ของเขาอันนี้นะครับ ผมว่าก็ อย่างที่บอกแล้วกัน ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วกันของคริปโตเคอเรนซีเพราะเป็นปีในการ halving ของ Bitcoin เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโปรเจกต์ที่ขึ้นมาปีนี้มันจะเยอะกว่าปกติในปีที่ผ่านมาแล้วกันนะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีแบบ มันปีแบบซึมๆหน่อยนะครับ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่แบบว่าอาจจะคึกคักขึ้นมาหน่อยนึงแล้วกัน แต่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะคริปโตเคอเรนซีเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่กล้าบอกว่าเป็นความเสี่ยงระดับไหนด้วย ผมไม่ใช่นักประเมินเนาะ แต่ผมเชื่อว่าสูงมากๆนะครับ อาจจะแบบทุกคนอาจจะมีร้อยอาจจะหมดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับมีการ จำกัดความเสี่ยงพูดงี้จำกัดความเสี่ยงคือไม่อยากให้ทุกคนแบบ all in ในสินทรัพย์ตัวนี้แล้วกันนะครับ อยากให้ทุกคนเผื่อไว้ด้วย คืออย่างเช่นสมมติเรามีเงินสัก100เนี่ย อาจจะแบ่งเงินแค่แบบ10 บาท 20 บาท มาลงคริปโตเคอเรนซีถ้าอยากเล่นนะ ต้องใช้คำว่าถ้าอยากเล่นนะ ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความรู้ไม่มั่นใจ ผมมองว่าก็การลงทุนแบบนี้อาจจะต้องข้ามไปก่อนนะครับ เอาการลงทุนที่เหมาะกับเราดีกว่าแบบเราเข้าใจแล้วก็แบบ อะไรเรียกอะไรแบบมีเวลากับมันเยอะๆนะนะฮะเพราะเงินของเราเนอะอ่ะโอเค ทุกคน ก็หวังว่าจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ใครที่แบบมีก็อย่าลืมไป staking แล้วกัน คือผมก็รับมาตลอดนะ <laughs> ผมก็รับมาตลอดนะ คือผมมีเหรียญบางส่วนแหละ ผมก็เลยไปรับผลตอบแทนกันเรื่อยๆนี่แหละนะครับอ่ะโอเค ทุกคนยังไงขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด sub ติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยแล้วผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ถามมาข้างล่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน part หน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ